2 เทราไบต์โอ้โห2,000 จิก read speed 7450 ครับ แล้วก็ประกันศูนย์ 5 ปีจาก HiSemi Future นะครับ2เทราไบต์มีอะไรอีก นี่เลย คืออะไรนี่ 1 จุดนะฮะ สายถักสีขาว 2 จุด ไฟเลี้ยง 24 pin ไฟเลี้ยง CPU อีก 1 จุดนะครับ สวยมาก จัดเต็มสุดเครื่องนี้ Power ใช้เป็น 750 วัตต์ 80 พัทบอนนะครับ Cooler Master ประกันศูนย์ 5 ปีตัวนี้เลย แล้วก็สุดท้ายนี่น่าจะเป็นพระเอกของเครื่องนี้ได้เลยนะ ก็คือเป็นตัวชุดน้ำนะครับ Liquid Cooling นะครับ เป็นตัว ID Cooling SL 240 White นะครับ 4,990 นะ ตัวนี้สีขาวนะครับ เป็นชุดน้ำที่มีจอมอนิเตอร์ 2.1 นิ้วนะฮะ เป็น IPS ซะด้วยนะครับ สามารถลงไฟล์วิดีโอได้ ไฟล์คลิปได้อยู่แล้ว ใส่รูปภาพได้ ปรับแต่งได้ผ่านโปรแกรม ID Cooling เลยนะครับ อันนี้คือสะดวกมากง่ายมาก อยากรู้อุณหภูมิ รู้อุณหภูมิ CPU รู้อุณหภูมิการ์ดจอ รู้